นำเอกสารใบเปลี่ยนชื่อ
หลง หลง เบิ่งกองทัพหอย
ประจำตัวประชาชน
พู้น
พร้อมทะเบียนบ้าน
พู้น
รายต่อมา
พู้นหอย มาเบิ่ง หลง หลง ย่อง ไอ้นี่แล้ว
บัวรา
มาเบิ่งกองทัพหอยนี่ กองทัพหอยนี่ พู้น หอยทาก ว้าย <laughs> กูว่ามึงไปจัดการหอยพู้น มันหลายเอาเลยพู้น พู้น กองทัพหอย มาเบิ่ง หลง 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 เร็ว
บัตรประจำตัวประชาชน
อุ้ย พู้น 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 พู้น
นายสุนทร
แม่นหมด
นายสุนทร บัวรา
มาเบิ่งกองทัพหอย
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
กองทัพหอยทากอยู่ในถนน
รายต่อมา
โอ้ย
นางทองดี
มาเบิ่ง เบิ่งนี่ กองทัพหอยทากนี่
ผู้รับผลประโยชน์ นางยุพิน ชัยเชษฐ์ ขาดเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน พร้อม
ไหนเนาะ อีหนู อีหนูมาเบิ่งกองทัพหอยทากนี่ โอ้ย
รายต่อมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูกเล็กเด็กแดงก็มี
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมทะเบียนบ้าน
หลง จัดการ มานอนได้บักห่า
ผลประโยชน์
หนูมาดูกองทัพหอยทากหนู
เงานอก
นี่ไงกองทัพหอยทาก หนูมาดูดิ
เอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมทะเบียนบ้าน
หอยอะไรเยอะแยะเลย
รายต่อมา
หนูเคยเห็นไหม
บัวหอม ขาดเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชา